อยู่ในยุคนี้เนี่ยนะฮะคุณทักษิณอยู่ที่ไหนเนี่ยนะฮะไม่ต้องถามสำนักข่าวฮะคือไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเปิดดูสำนักข่าวใหญ่ๆฮะ
ครับ
ดู Facebook แล้วก็หาแฟนคลับของคุณทักษิณว่าได้บินไปถ่ายรูปกับท่านอดีตนายกเนี่ยที่ร้านอาหารแห่งใดในประเทศไหน
ครับ
ปรากฏว่านะครับข่าวต่อไปนะครับถ้าสามารถเป็นไปได้ดึงภาพขึ้นมาเพราะว่าผมก็เพิ่งทราบว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ที่ปักกิ่งแล้ว
ไปอยู่ไหนแล้วฮะ
ท่านอยู่ที่
ดูไบ
ดูไบคราวนี้ทั้งหมดนี้เอาจริงๆเลยนะมันจะควรจะมีกระบวนการในการพิสูจน์
เออ
authenticity ของภาพนะสำหรับผมเพราะว่าเราเป็นแต่ละสำนักข่าวมันใหญ่กว่า
เออ
Facebook Page ไงแต่ว่าพอเขาโชว์เราก็ต้องบอกว่ามันใช่เราก็เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นโอเคสมมุติว่าจริง
ครับ
นี่คือภาพล่าสุดแล้วไม่ใช่แค่คุณทักษิณ
ครับ
อดีตนายกคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
ฮะก็เป็นสามนายก
แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์เป็นภาพที่อ้างกันว่าถ่ายค่ำวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา
อืม
ที่อาหารจีนอยู่ใน Mall of the Emirates ที่ดูไบนะครับ
ครับ
ร้านดินไทยฟุง
อ๋อร้านดังนี่ฮะ
เป็น Facebook Page
ร้านนี้ดัง
ก็ว่ากันว่าดังแล้วก็คนไทยที่นั่นไปกินกัน
ครับ
Facebook Page ชื่อ กรุงเทพกรุงเทพฮะ
อืม
Facebook กรุงเทพกรุงเทพ
ครับ
นะครับซึ่งเป็น Facebook ของคนที่ชื่นชอบคุณทักษิณนะฮะตกลงอยู่ที่ดูไบ
แต่ภาพแบบนี้ในทางผู้สื่อข่าวเขาจะรู้ว่าไม่โกหกหรอกไม่โกหกหรอกเพราะมีเจ้าตัวอยู่ด้วย
แล้ว เราต้องวิเคราะห์นัยยะทางการเมืองของการที่คุณสมชายไปถ่ายรูปด้วยไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ประเด็นก็คือว่ามีคุณสมชายไปถ่ายรูปด้วยนี่แหละ
ไม่ไม่
คุยอะไรกัน
จะคุยอะไรก็เป็นพี่เขยเป็นเป็นญาติกันนะครับจะคุยอะไรอะครับ
เอาแต่
ก็ไม่ค่อยไปไง
แต่การเมืองเรื่องหัวหน้าพรรคเนี่ยมันกลายเป็นการเมืองเรื่องประเด็นเครือญาติด้วยว่าตกลงแล้วใครจะมาเป็นแคนดิเดตนายกให้กับพรรคเพื่อไทย
โอ้โห อืม
ฮะ
นะครับ
นี่มันก็ primary vote primary vote ย่อยๆนะอดีตสามนายกคุยกันว่าจะเอาใครเป็น
ก็
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หัวหน้าพรรค
primary ย่อย
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เป็น
primary บทต้องให้ประชาชนเลือกครับไม่ใช่ครับ
มันมี primary แบบ
อันนี้ primary แบบคุณวิษณุแล้วคือซาวเสียงคือ
ละ
primary ไม่ใช่
นี่
ก็เอาเ
ครับ
ไงคณะกรรมการสรรหาไง
อา เอากรรมการสรรหาสักสิบเอ็ดคนอ่ะ
พูดพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำในรายการผมในคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเอารายชื่อแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยทั้งหมดสิบคนใน
ไม่ใช่ฮะ สิบคนเลยครับ
สิบคนสิบคนในสายตา
เยอะไปคุณปื้ม
ไม่ผมให้คน primary ไง
อ่าเลือกสักห้าคนก่อนแล้วก็ให้คน primary
ผม ผมทำ ก็ผมไม่บังอาจเลือกห้าผมคัดมาสิบนะ
เฮ้ยนี่อยู่ให้เขาทะเลาะกันเนี่ยฮะ
เสียงแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมให้คนโหวตกันเลยให้ดูให้คนดูแล้วไปเลือก
ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่หวังดีประสงค์ร้ายกับพรรคเพื่อไทยอยากให้คนเขาตีกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมคิดว่าถ้าจริงๆเราต้อง primary candidate นายกทุกพรรค
เออ
แต่ละพรรคก็เปิดให้คนให้คนที่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ย
ครับ
ร่วมโหวตอย่างปชปเนี่ยเปิดให้คนเลือกเลยว่าอยากได้อภิสิทธิ์เป็นแคนดิเดตนายกหรืออยากได้คนอื่นมันจะได้ฟรีโหวต
เขาจะทำสำหรับประชาธิปัตย์เขาก็จะทำอยู่
อืม
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ก็อ่าก็สร้างสรรค์ดีนะฮะผมเดี๋ยวผมทำในวันพรุ่งนี้เพื่อให้ให้
แย้มหน่อยไหมสิบคนมีใครบ้างฮะ
ก็มีที่อยู่ในข่าวคุณจตุรนต์คุณพิชัยคุณสุดารัตน์อะไรเงี้ย
ระวังคนที่เขาเข้ามาที่เก้าที่สิบเขาจะมาขอเคลียร์แล้วกันนะครับผมไม่รับผิดชอบนะครับ
ครับครับ แต่ผมไม่ได้รายงานผลโหวตผมแค่บอกว่ามีใครบ้าง
อ้าว